ตายอันนี้มันออก
ต้องบ่ขาดใส่นี่คือ
นี่เดี๋ยวบ่เปื่อยดอกนี่
พอดีแล้วแม่นบ่
เอามีดหน่อย เดี๋ยว
พอดีละ
มันบ่ท่วม ทั้งเทิงบัดสิบ่เปื่อยเด้อทั้งใต้บัดสิเปื่อยก่อนซะนี่
แต่ อ่านมีดหน่อยในถุงไผ่
เอามีดหน่อยมาตัดขวดมันแล้วก็ดึงหวดออกงานก่อน
มีดหน่อยเด้อ
แต่ยามเท
นี่ก็คือน้ำเชื่อมที่ป้าพรต้มไว้เพื่อไว้สะ แช่อิ่มมะขาม ตอนนี้ก็คือรอให้มันเย็นก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆถ้ามันเย็นแล้วเฮาก็ ช่วงที่รอให้มันเย็นนี่ป้าพรก็สิไปเอามะขามที่ป้าพร แช่น้ำปูนขาวล้างแล้วก็สิเตรียมใส่ขวด ไปเตรียมน้ำปูนขาว แล้วก็ เตรียมทางด้านมะขามเนาะ อีสานบ้านเนตรพรสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเด้อค่ะป้าพรมื้อนี้พามาทำมะขามแช่อิ่ม มะขามที่มองที่เห็นนี่ก็คือว่าป้าพรเอาไปลวกน้ำร้อนแล้ว เฮาลวกน้ำร้อนให้มันพอดีเนาะอย่าลวกนานไปถ้าลวกนานไปมันก็สิเปื่อย ก็สิใส่บ่ได้คือกันค่ะแล้วก็ลองฉีกเบิ่ง พอมันแค่แกะได้เนี่ยค่ะ พอ เฮา ฉีกเบิ่งแล้วเฮาเอาลงน้ำร้อนแล้วเฮาฉีกเบิ่งแล้วว่ามันพอดี เฮาก็เอาลงไปแช่น้ำเย็นแช่น้ำเย็นแล้วแกะนะใส่มีดแกะ ดึงเยื่อมันออกพอดึงเยื่อมันออกเฮาก็ล้างลงแช่น้ำปูนขาวที่เฮาเตรียมไว้อะค่ะเพื่อนๆ ที่เฮาเอาเตรียมไว้แล้วพอน้ำปูนขาวเฮาใส เฮาก็แกะมะขามที่เฮาลวกแล้วแกะแล้วล้างแล้วลงไปแช่ไว้ จนกว่ามันจะกรอบอันนี้คือว่า ขั้นตอนที่ป้าพรพูดมานี่คือผ่านมาหมดแล้วเนาะนี่แค่ เว้าให้เพื่อนๆฟัง ที่มองเห็นนี่ก็คือว่าป้าพรแช่น้ำปูนขาวเรียบร้อยแล้วแล้วก็ล้างแล้ว ตอนนี้ป้าพรก็สิเอามาเรียงใส่กระปุกเนาะ เรียงใส่กระปุก ลูกมันก็สวยค่ะอยู่เพื่อนๆ ป้าพรสิเอาให้เบิ่งเด้อ ถ้าอันใดมันลวกบ่ได้พอดีป้าพรก็ ทิ้งไปก็บ่เอาคือกัน มะขามพันธุ์ยักษ์เนาะมะขามพันธุ์เกษตร ก็ถือว่าทำได้สวยอยู่ค่ะอันนี้คือกรอบแล้ว แช่น้ำปูนใสซะก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆ ถ้าเวลาเราเอาลงลวกแล้ว เราฉีกเบิ่งว่าพอดีบ่ถ้าพอดีแล้วเราก็เอามาแกะแช่น้ำเย็น ล้างแล้วก็ลงไปแช่น้ำปูนใสที่เราเตรียมไว้น่ะจ้ะ ประมาณนี้แหละจ้ะเพื่อนๆ ก็เยอะพอสมควรอยู่ นี่ก็โหลที่ป้าพรเตรียมไว้ จ้ะมาเฮ็ดกันเลยจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะเพื่อนๆที่ป้าพร กรอกใส่โหลแล้วที่ส่วนที่เหลือนี่ก็คือว่า มันยังบ่มีโหลใส่เดี๋ยวป้าพรสิไปหาเตรียมโหลอีกเนาะเพราะว่ามันเหลือจ้ะ ส่วนนี้ก็คือ ที่ป้าพรกรอกใส่โหล 1 2 3 4 5โหลเพราะโหลป้าพรหมดเนาะ ป้าพร พอเฮาเตรียมใส่โหลกรอกใส่โหลจั่งซี้เฮาก็ต้องรอให้น้ำเชื่อมที่เฮาต้มไว้น้ำเชื่อมเนี่ยเฮาก็มี ป้าพรใส่น้ำตาลทรายไป2โลใส่น้ำตาลปี๊บไป1โลใส่เกลือไปนิดหน่อย พอรอให้น้ำตาล ที่เฮาต้มไว้อะ ให้มันเย็นเนาะป้าพรก็สิมากรอกลงนี่ล่ะจ้ะ กรอกลงนี่เนาะ ใส่เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็รับประทานกินได้เลยเนาะ อันนี้คือส่วนที่เหลือ วังหันป้าพร นั่งอยู่ กำลังกรอกมะขามอยู่ มีพี่น้องเพิ่นมาขายกระปู กระปูนี่เป็นปูนาว่าซั่นว่าเพิ่นก็มาก็เลยถามมันว่าแม่นหยังน้อว่าซั่นดอกว่าเพิ่นว่าปูนาเพิ่นว่าเอาไว้ถ้าป่นบ่แม่ว่าซั่นว่า ป้าพรก็บ่ได้อันนี้ดอกแต่ว่าเพิ่นก็ขายถุงละ20 บาทอยู่ มันถูกเนาะแล้วก็เทิงอยากซอยเพิ่นซื้อใจก็อยากเอาหมดพุ่นละแต่จักสิเอามาหยังอันนี้คันอยู่ ป้าพรก็ว่าสิเอาไปปล่อยอะจ้ะนี่ เดี๋ยวสิอัน ตอนแลง เดี๋ยวป้าพรสิเอาออกไปปล่อยนาเนาะ คือสิบ่กินบ่ป่นบ่หยังเพิ่นดอก เพราะว่า กะ นี่ป้าพรให้เบิ่งเพิ่นว่าปูนาว่าซั่นแม่เอาบ่ว่าซั่นว่า ขายจั่งใดล่ะล่ะเลยว่าถุงละ20ก็เลยซอยเพิ่นซื้อเนาะ เดี๋ยวป้าพรสิไปปล่อยทุ่งนาจ้ะ เดี๋ยวป้าพรสิไปหาเตรียมโหลมาใส่อีกกันส่วนที่เหลือ นี่ จ้ะเดี๋ยวป้าพรเตรียมโหลค่ะไปเบิ่งน้ำเชื่อมน้ำว่าเย็นมันยังจ้ะนี่คือน้ำเชื่อม น้ำตาลนั่นแหละจ้ะ ป้าพรต้มน้ำตาลไว้รอให้มันเย็น อีกจักหน่อยมันยังร้อนอยู่จ้ะต้องรอให้มันเย็นอีหลีเด้อค่ะเพื่อนๆเพราะว่าถ้ามันบ่เย็นมันก็สิไปเพิ่มความเปื่อยมะขามเฮาก็สิบ่กรอบ รอมันเย็นก่อน นี่จ้ะป้าพร เช็ดเสร็จแล้วจ้ะ พอน้ำเชื่อมมันเย็นป้าพรก็เอามา กรอกใส่แล้วก็แช่ไว้ประมาณ1สัปดาห์เด้อค่ะ แล้วเฮาก็สิมาซิมกันว่ามันได้รสชาติที่ต้องการบ่มันเป๊ะบ่ เดี๋ยวป้าพรก็สิมาอัปเดตรสชาติให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่งเนาะค่ะ ว่ามัน รสชาติมันเป๊ะบ่โอเคบ่ ประมาณนั้นนะคะเพื่อนๆประมาณนี้จ้ะ ฝักมันกะใหญ่อยู่ดอกจ้ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะเดี๋ยวป้าพรจังสิมาอัปเดตทีหลังให้เบิ่งว่ารสชาติมันโอเคบ่เดี๋ยวค่อยเจอกันเนาะค่ะสวัสดีค่ะ